สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสวนคุณดาบสนะคะ พาทุกๆคนมาเยี่ยมชมแปลงใหม่นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใส่ปุ๋ยมะพร้าวใหม่กันด้วยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาที่สวนแล้วก็บอกว่าโอ๊ยติดตามคลิปทำไมไม่ลงทุกวันลงทุกวันไม่ได้นะคะ เราไม่มีเวลามากขนาดนั้นนะคะอ่ะวันนี้เราพามาดูแปลงใหม่กันค่ะทำไมเอ่อตอนนี้มีลูกค้าถามว่าเอ๊ะทำไมสวนคุณดาบสราคามะพร้าวถึงเอ่อแพงกว่าสวนอื่นนะคะ เราไม่ได้บอกเลยเราเขาเรียกว่าอะไรดีนะ เราตอบไม่ได้ค่ะว่าสวนอื่นเป็นยังไง แต่ของเราเนี่ยมีมาตรฐานนะคะ เราบอกเลยว่าของเราเป็นพันธุ์น้ำหอมแท้แน่นอน ตอนนี้เรากำลังจะไปจด จี ไอ จี ไอ คืออะไร จี ไอ ก็คือเป็นเหมือนตราค่ะที่บ่งบอกว่าของเราเป็นพันธุ์แท้นะคะ เป็นน้ำหอมแท้ อันนี้เป็นแปลงใหม่นะคะที่ ที่เราเพาะกำลังจะเพาะเห็นไหมคะ เปอร์เซ็นต์การงอกดีมากเลยนะคะ ดีมากเพราะอะไร เพราะว่ารุ่นนี้คือที่อยู่หน้าฝนนะคะ บนต้นมะพร้าว เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของลูกเนี่ยค่อนข้างดี โอ้โห แปลงนี้นี่แบบสุดยอดเลยนะคะ เนี่ยหน่อสวยทุกหน่อเลยนะคะ รออีกสักสองอาทิตย์นะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูรับรอง แปลงนี้สวยงามแน่นอนนะคะ อ่ะ ทีนี้หลายๆคนบอกว่าเวลาที่ซื้อมะพร้าวไป อ่ะ เดี๋ยว เห็น เห็นต้นหนึ่งโด่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะ เราจะบอกเลยนะคะว่า ถ้าเกิดต้นเนี้ยมันโด่ขึ้นมา ต้นนี้จะเป็นน้ำหอม แต่เป็นน้ำหอมกลายนะคะ วิธีการดูดูยังไง จริงๆเนี่ยมะพร้าวทั้งแปลงเนี่ยมันแก่ไม่เท่ากันนะคะ แต่มันแค่เขาเรียกว่าอะไร วันเนี่ยไม่ได้ผิดกันเกินสิบวันนะคะ เพราะฉะนั้นการงอกเร็วงอกช้าเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน สมมติยกตัวอย่างว่า อันเนี้ยมันงอกไปก่อนนะคะ นะคะ แต่มันไม่ควรจะงอกโตขนาดนี้ พอเข้าใจไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นน้ำหอมด้วยกันเหมือนกันหมดเลย มันจะเท่าๆกันเนี่ย อ่า ไม่เกินห้าเซน เห็นไหมคะเนี่ย มันจะสามเซน สี่เซน ห้าเซน จะประมาณนี้ แต่ถ้าโดดมาแบบนี้แสดงว่า มันเหมือนตัวโครโมโซมในลูกเขาอะ มันกลาย ก็คือมันจะโตเร็วนะคะ เหมือนคล้ายๆมะพร้าวกลายแกงอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีส่วนผสมอันนี้ขึ้นมา มันก็จะโด่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะ อย่างอันนู้นเห็นไหมเนี่ย ต้นนั้น เนี่ยค่ะ เนี่ย ไอ้พวกโดโดพวกเนี้ยนะคะ ที่มัน เขาเรียกอะไร มัน มัน number one มันขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ให้ลูกค้า เพราะว่าสันนิษฐานได้นะคะ จากสถิติที่เรานำไปปลูก แล้วก็ เอ่อ ทดลองมาก็คือมันจะกลายนะคะ เนี่ย สามต้นเนี้ยจะกลายแน่นอน ทั้งๆที่จริงๆ ลักษณะของเขาอะไม่ได้บ่งบอกว่ามันกลายเลย มันสวยมาก ต้นมันสวยฮะ เนี่ยมันอวบแต่ก้านใบมันจะยาว เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะยาวกว่า ถ้าเป็นน้ำหอมจริงๆเนี่ย เขาจะสั้นๆแบบนี้เห็นไหม นี่ พอสั้นออกมาปรินี่เขาจะแยกใบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือน้ำหอมวิธีการดูนะ ส่วนเวลาที่เราถอนให้คุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวไปดู ไปดู เดี๋ยวเราจะเดินพาไปดู ของเราเนี่ยแปลงเราเยอะมาก เฉพาะแปลงเพาะเราเนี่ยนะคะ ก็เกือบๆห้าไร่เนาะ อ่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลังบ้านของเราเองนะคะ สวนเราอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้ว ตำบลเกษตรพัฒนานะคะ จังหวัดสมุทรสาคร บางคนบอกว่า เอ๊ะ อ่า ขออนุญาตมาต่อคลิปนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้วิดีโอเกิดการขัดข้องนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเป็นแปลงใหม่เลยเหมือนกันนะคะ อ่า ที่เราเพาะไว้ แล้วก็กบกบขี้เถ้าแกลบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแปลงใหม่ล่าสุดเลย อันนี้แปลงนี้ก็อัตราการงอกดีนะคะ แล้วก็ลูกสวยด้วย ลูกไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป จำไว้นะคะ มะพร้าวน้ำหอม ลูกจะไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็จะไม่เล็กจนเกินไป ลูกเขาจะเหมือนประมาณว่ากำลังพอดีอะนะคะ มันจะสวยเนี่ยเห็นไหม มันเท่ากันหมดเลยแทบทุกลูก อ่า อันนี้นะคะ เป็นแม่พันธุ์ อันนี้แม่พันธุ์อาจจะอายุน้อยนิดนึงอยู่ในแปลงนะคะ แต่ว่าเราบอกได้เลยว่า เสถียรมากสำหรับต้นนี้นะคะ เนี่ยดกมากเลย เออวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นไหมคะ ที่อื่นน่ะแทบไม่มีมะพร้าวแล้ว แต่ว่าต้นนี้คือดกมาก เห็นไหมคะเนี่ย มีสี่ เขาเรียกอะไร สี่ทิศเลยนะคะ อ่า เวลาที่จะดูนะ ก็ต้องดูต้นแม่พันธุ์เห็นไหมคะ ก้นมันจะจีบ แล้วก็ลูกกลมๆนะคะ อ่า ของเราจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม หนึ่งทลายก็จะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้สอยได้แล้วนะ สีเหลืองๆเนี่ย วันจันทร์นี้เราจะสอยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาอธิบายต้น เขาเรียกอะไร ต้นพันธุ์กันต่อนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ เนี่ย น้ำหอมแท้ทรูเลย เห็นไหมเนี่ย ในแปลงเนี้ย จะไม่มีกายเลย บอกเลย ในแปลงนี้ไม่มีกายเลยสักต้นเดียวนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ อ่า เราให้ดูนะ เนี่ย เป็นแบบนี้ก็จะไม่กายนะคะ เพราะว่าลูกเนี้ยอาจจะแก่ เปอร์เซ็นต์แก่เขาเนี่ยสูงกว่าลูกอื่นที่เอามาวางตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูนะลักษณะก็คือเนี่ยมันจะมีหางหูกระต่ายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมเลยนะคะ อ่ะ พอเราถอนต้นพันธุ์ลูกพันธุ์มาให้ลูกค้าทุกคนเราต้องตัดรากออกนะคะ เพราะว่ารากมะพร้าวเหมือนหางจิ้งจกนะคะ มันจะงอกใหม่ได้ทันที แต่จะบอกว่าไม่ควรตัดเกินสามครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อไปถ้าลูกค้าอยากเอาไปวาง ต้องเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้นะคะ ให้มันร่มเงา ไม่ใช่เอาไปวางไว้กลางแจ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอ่อนแอเกินไป แล้วที่สำคัญเราไม่ควรที่จะซื้อต้นมะพร้าวที่สูงแบบนี้ สมมุติว่าเป็นลูกเปลือยนะ แล้วสูงขนาดนี้ห้ามซื้อนะคะ เพราะว่ามันจะดูแลยาก เพราะอาหารในลูกมันหมดแล้ว แต่ถ้าใส่ถุงดำแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องถุงดำด้วยนะ ทีนี้ อ่ะ จะบอกให้ว่าถ้าเกิดซื้อไปแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย ซื้อมะพร้าวไปแบบนี้นะคะ เอ่อ บางคนบอกว่า อุ๊ย ทำไมของคุณสั้นจังเลยเนี่ย จริงๆ ถ้าแค่เนี้ย อ่ะ เดี๋ยว ถ้าแค่เนี้ย เรา เราขายแล้วนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย เพราะอะไร ถ้ามะพร้าวเนี่ย เขา เขาเนี่ยยาวประมาณสัก ยี่สิบห้า เซนไม่เกิน สามสิบ เซนเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะกำลังดีมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะอาหารในลูกเขายังไม่หมดเพราะอาหารในลูกเขายังไม่หมดพอเราเอาไปปลูกเขาปรับตัวได้ตอนที่เขาปรับตัวเนี่ยเขาจะเอาอาหารในลูกเนี่ยมาแทงรากออกมานะคะแล้วเราควรจะใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมด้วยห้ามใส่มูลสัตว์ลงไปขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูขี้ค้างคาวห้ามใส่เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเชื้อราแต่ถ้าคุณลูกค้าทำแบบหมักแล้วอันนี้ไม่เป็นไรนะคะแต่มันก็จะมีความเอ่อ ทางสวนเราไม่เคยใช้เลยเพราะเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นกรดแล้วมันแรงมากนะคะเราก็จะไม่ใส่ก้นหลุมเราจะใส่ข้างบนนะคะต่อเมื่ออายุ สองถึงสาม เดือนแล้วก็คือประมาณว่าอะอย่างเงี้ยใส่ได้แต่ขอให้แตกใบจักนิดนึงนะคะใบจักคืออะไรใบจักคือแตกแบบนี้เขาเรียกแตกใบจักนะคะอ่าแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้แตกใบจักนะใบจักก็คือมะพร้าวเป็นแฉกๆแบบนี้แล้วนะคะเราเรียกว่าแตกใบจักนะอันนี้คือภาษาชาวสวนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็จะต้องมีปุ๋ยรองก้นหลุมปุ๋ยรองก้นหลุมที่เราแนะนำเนี่ยเราไม่ได้มีส่วนได้เสียกับบริษัทนะคะเราก็ซื้อมาใช้เหมือนกันแต่เราใช้แล้วมันดีไงพอเราใช้แล้วเราดีเราก็แนะนำให้คุณลูกค้านะคะได้ใช้ด้วยกันเลยเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเนี่ยอ่ะ พอใส่ไปได้ใช่ไหมคะสักพักนึงเนี่ยเราก็จะดูแลให้ด้วยมะพร้าวถุงเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยนะคะฉีดยาดูแลทุกสิบวันก็คือใส่ปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยทางรากนะคะแล้วก็ฉีดยายาอะไรบ้างที่เราดูแล ไม่ใช่พอเอามะพร้าวหน่อแบบนี้ไปปลูกเสร็จฉันทิ้งให้เทวดาดูแลไม่ได้นะคะอันนี้เราต้องดูแลเขาก็คือถ้ามันมะพร้าวเนี่ยมันเริ่มเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องฉีดยาอะไรหนึ่งยากันลานะคะที่จะชอบเป็นนะเพราะอะไรเชื้อราเนี่ยเราฉีดให้ไปแล้วแต่พอไปสวนคุณดินคุณเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงอันนี้เราไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องฉีดยากันเชื้อราอันดับหนึ่งนะอันดับที่สองฉีดแลนเนตนะคะอันนี้แนะนำเลย ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยก็จะแนะนำสกอร์ให้นะคะซอกสกอร์เนี่ยเอาอยู่แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันก็จะมีหลายหลากในตลาดนะคะของเราเนี่ยใช้ประมาณ สามสี่ ยี่ห้อเลยนะคะจำไม่หมด เอ่อแล้วก็จะมีอะไรอีก มีคาเบนดาซิมอ่ะคาเบนเนี่ยก็จะ ป้องกันเชื้อรานะคะเป็นกะลอนสีขาวๆนะคะก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วน เป็นแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะมันก็จะมีไอ้พวกหนอนนะที่อะไรหรือไรแดงเนี่ยที่มันจะเข้ามากัดกินยอดเราต้องดูนะวิธีการสังเกตมะพร้าวเนี่ยว่าถ้าเกิดจากใบแห้งมันแห้งจากยอดเนี่ยออกไปข้างนอกหรือว่าแห้งจากเนี่ยแห้งจากใบเลี้ยงเนี่ยเข้าไปข้างในมันมีวิธีดูนะมันไม่เหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวคนจะบอกว่าอุ้ยมันแห้งมันเน่าตายนะคะแต่เราต้องดูว่าถ้ามันแห้งจากยอดแสดงว่าจากแมลงกับหนอนนะคะมันจะเข้าไปชอนชัยในใน กลางยอดแล้วเสร็จแล้วมะพร้าวต้นนั้นก็จะตุยแน่นอนตายแน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันแห้งจากตรงเนี้ยนะคะเนี่ยสมมติมันแห้งแห้งแห้งสามใบสี่ใบ คุณยังพอเขาเรียกอะไร ยังพอเยียวยามันได้ก็อาจจะฉีดยากันเชื้อรา จำไว้นะคะ ถ้าแห้งจากยอด แสดงว่ามันมีหนอนมีแมลงเข้าไปกินยอดนะคะ แต่ถ้ามันแห้งจาก รอบๆเข้าไป มีสองประเด็นก็คือแห้งจากเชื้อรานะคะ โดนเชื้อรากินกับอะไรรู้ไหมโดนยาฉีดหญ้า เวลาที่เราฉีดหญ้าค่ะ เรากระเด็นไปโดนมันน่ะ พอกระเด็นไปโดนมันเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะโดนสาร สารยาฉีดหญ้าทำให้ใบเนี่ยมันสังเคราะห์อาหารไม่ได้นะคะ วิธีการดูนะ ทีนี้อ่ะยกตัวอย่างให้ดูต้นนี้นะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้ แต่ว่ามันออกดูเหลืองๆเนาะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าต้นนี้ลูกน้องอาจจะคนงานอาจจะใส่ปุ๋ย เอ่อไม่ไม่ไม่เพียงพอนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยเพียงพอเขาจะเขียวอือเลยเนี่ย เขียวอือแบบเนี้ยเห็นไหมอ่า ทีนี้ตรงนี้แล้วตรงเนี้ยน้ำก็จะแฉะด้วย ถ้าน้ำแฉะมากมันก็จะเหลืองเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกแตกใบจักนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้แต่ต้นนี้ไม่ตายนะเห็นไหมแทงยอดขึ้นมาแล้วจำไว้มะพร้าวเนี่ยที่สำคัญที่สุด คุณให้มัน เป็นอันตรายเสียหายใบแตกใบฉีกใบหนอนกินไม่ว่านะคะ แต่ยอดต้องไม่ตาย ถ้ายอดไม่มีมะพร้าวไปต่อไม่ได้นะคะ ตุยอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าวิธีแนะนำก็คือต้องฉีดยากันรา ฉีดยากันแมลง ก็อาจจะเป็นแลนเนตก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบ เราเรียกว่าปุ๋ยเกล็ดนะคะ ละลายน้ำนะคะ แล้วก็ฉีดเขาก็จะได้ใบสวยๆแบบนี้ต้องฉีดทุกสิบวัน แต่ถ้าเป็นของคุณลูกค้ามันห่างๆกันใช่ไหม ก็สักเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แต่จะต้องฉีดดูแลเขา แต่ถ้าดูแล้วเขาดูปกติดูเป็นแบบเนี้ย ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องฉีดก็ได้ค่ะ แต่บางคนเนี่ย ตอนเนี้ยโรคมันระบาดมันเยอะมาก แล้วต้นมะพร้าวเนี่ยมันยังเล็ก มันก็จะอ่อนแอมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยดูแลจนกว่ามันจะโตตั้งปุ่มแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยตั้งปุ่มแบบเนี้ยนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกมะพร้าวตั้งปุ่มนะคะ ซึ่งจะมีอายุประมาณปีกว่าๆจะเป็นแบบนี้ แต่ต้นเนี้ยอายุเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาอยู่ร่มร่มมากเนี่ยพี่ๆบังเงาเขา เพราะฉะนั้นเขาก็จะโตช้านะคะ ต้นนี้อายุประมาณสองปีได้แค่นี้เอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นต้นอื่นเนี่ย มันจะแบบ ใหญ่โตมโหฬารแบบทางนู้นแล้วนะคะ แต่ต้นนี้มันล่มล่มมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ซีเรียส พอมะพร้าวตั้งปุ่มแบบนี้นะคะ สิ่งที่ควรดูแลก็คือตอนนี้อีกประมาณสัก หกเจ็ด เดือนนะคะ เขาจะเตรียมออกจั่นแล้ว ลูกค้าต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะคะ จากถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะ ต้นแตกใบจักต้นเล็กเท่านี้ ลูกค้าใส่ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือสิบ หรือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะคะ สองสูตรนี้สลับกันก็ได้จนกว่าจะอายุ สอง ปี ก็คือ ยี่สิบสี่ เดือน พอ ยี่สิบสี่ เดือนปุ๊บ เป็นแบบนี้เขาเรียกมะพร้าวเริ่มจะตั้งปุ่มแล้ว ลูกค้าต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะพอมะพร้าวตั้งปุ่มแบบนี้เขาเตรียมที่จะแตกจั่นออกมาแล้ว ถ้าลูกค้าบำรุงไม่ดี สองสาม จั่นแรกลูกค้าจะไม่ได้กินลูกเลยนะคะ มันก็จะเป็นจั่นฟรีไป อันนี้คือเป็น เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าอย่างของเราเนี่ยบางที่ก็คือ โอ้โห เขาเรียกอะไร ถ้าไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยนะ มันก็จะ มันก็จะไม่ติดอะ ไม่ติดลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นสาวที่ของเราเนี่ยกำลังเพิ่งออกจั่นแรกเลยนะคะ อ่า สวนเราอย่าลืมนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เป็นสวนที่เราทำเพาะพันธุ์มะพร้าวแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เรามีชื่อเสียงมากๆ คุณพ่อทำมาประมาณ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพัน ตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะ เอาง่ายๆดีกว่านะคะ เนี่ย อันนี้คือแค่ แค่ปีเดียวเองนะ เนี่ย ปีนิดๆนะคะ แต่อันนี้เป็นมะพร้าวถุงนะ ซึ่งเราเวลาที่เราใช้ของเราเองเนี่ย เราจะเอามะพร้าวไปใส่ถุง เพราะมันจะแข็งแรงกว่านะคะ แล้วก็พันธุ์เนี่ยมันก็จะแท้แน่นอนเลย เพราะว่ามันออกลักษณะหมดแล้ว เห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูนะ อันเนี้ยต้นเตี้ยไหมจ๊ะ นี่ต้นประมาณ เก้า ปีแล้วนะ เนี่ย เก้า ปี แปด ปี อ่า นี่ค่ะ เห็นไหม นี่เป็นจั่นแรกที่เขาออกมานะคะ เห็นไหม จั่นแรกก็จะไม่ได้กินค่ะ จั่นสองนี่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวจั่นเนี่ย เห็นไหม มันลีบ มันน้อย มันไม่สมบูรณ์ ที่ต้นเนี่ยไม่สมบูรณ์เพราะอะไร น้ำดี ปุ๋ยดี แต่ทำไมรู้ไหมคะ อ่ะ มาทายกันเพราะอะไร นี่ค่ะ เพราะมันร่มมาก เห็นไหมคะ มันมีพี่ขนาบสองข้าง เพราะฉะนั้นเขาได้แสงไม่พอ พอเขาได้แสงไม่พอเนี่ย เราจะไปหวังผลอะไรจากเขามากไม่ได้นะคะ เราต้องปล่อยเขาไป แต่อย่างต้นเนี้ย อ่ะ เนี่ย เขาก็โดนพี่แย่งเหมือนกัน เห็นไหมคะ แต่เขาดกอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเริ่มปรับตัวได้แล้ว เห็นไหมคะ ดูจั่นนะ จั่นเขาใหญ่มาก เนี่ย อันนี้จั่นใหญ่มากนะ ใหญ่ใหญ่กว่าแขนเราอีกนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย มันสมบูรณ์มาก ของเรามันจะเป็นพันธุ์ก้นจีบลูกกลมนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะ แล้วก็มะพร้าวอย่างเงี้ยไม่ถือว่าขาดคอ เห็นไหม เพราะว่ามันมีรอบคอนะคะ มันมีให้ตัดทุก ยี่สิบ วัน อย่างนี้เรียกว่ามะพร้าวไม่ขาดคอนะคะ แต่ถ้ามะพร้าวที่ขาดคอก็คือไม่มีมะพร้าวอยู่ที่คอเลยนะ อ่ะ นี่เห็นไหม กล้องเป็นอะไรไม่รู้โฟกัสไม่ค่อยได้ อ่ะ เราอยากให้ดูนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูต้นแบบว่า อันนี้คือเป็นแชมเปี้ยนตลอดกาล ถามว่าตอนนี้มีไหมเนี่ย เราก็มีจั่นทุยนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีจั่นทุยเหมือนคนอื่นเลย อ่า เดี๋ยวพาไปดูต้นต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือปีนี้ผลผลิตดีมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรดน้ำไง ถ้าไม่รดน้ำนะ ต้นมันก็จะไม่สมบูรณ์ดูความดกของมันนะคะ อ่า เห็นไหม นี่จ้ะ เต็มคอเลยคนมาแล้วแบบชอบมาก อันนี้นะคะ อ่า อันนี้ต้นสูง ในสวนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นต้นสูงๆทั้งนั้นเลยเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ต้องจองพันธุ์มาก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆ ดุยๆมาที่สวนนะคะ <laughs> เพราะว่าสวนเราอย่างที่บอกเราไม่ใช่ร้านขายต้นไม้ เราเป็นสวนที่ขายให้มืออาชีพโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ปลูกเป็นพันๆไร่ก็ส่วนใหญ่จะมาดูที่แปลงเรานะคะ แล้วก็ต้องจองกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่จองไม่ได้นะคะ ไม่จองมันก็เหมือนแบบเราไม่ใช่ร้านขายต้นไม้อะจะมาวันนี้แล้วได้ของวันนี้เลยไม่ได้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแปลงเพาะแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า โอเค ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ถ้าเราตอบได้เรามีเวลาเราก็จะมาตอบให้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ